สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ตื่นเช้ามาก็ต้องหาเครื่องดื่มมาชูกำลังกันนะครับ เป็นกาแฟนะครับ ผมเลือกกาแฟนะครับ ก็มีหลายอย่างนะที่เราสามารถทานกระตุ้นเนาะ ทำให้เช้าวันใหม่สดชื่นนะครับ แต่บางท่านก็ถ้าไม่ทานก็ได้ บางคนก็สดชื่นอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นของส่วนบุคคลนะครับ ของนะ นี่เทกาแฟ ผมใช้กาแฟหนึ่งซองครับ ใช้ 3 in 1 เลย ง่ายดีนะครับ เอาแบบง่ายๆ สะดวกสะดวก แล้วก็มี ผมมียาหอมนะครับ ยาหอมเนี่ย ยาหอม ยาหอมที่คนเฒ่าคนแก่ชอบกินกันนะครับ วัยรุ่นหรือวัยสมัยใหม่ๆ อาจจะไม่รู้จักนะครับ สรรพคุณเยอะนะครับ ยาหอม มาดูกันแก้อะไรได้มั่ง ยาหอม อันนี้เป็นยาหอม ยาหอมชนะลม 108 จำพวกวัดโพธิ์นะครับ แก้ลมกองละเอียด ลมขึ้นเบื้องสูง ลมชักสลบ หน้ามืดตามัว วิงเวียนศีรษะ อ่อนเพลีย สมองมึนงง ประสาทพิการ ใจคอหงุดหงิด และสามารถระงับอาการเมาต่างๆ เช่น เมาคลื่น เมารถ เมาเรือ หรือพิษลมร้อน ทำให้ร้อนหัวอก ใช้น้ำดอกไม้ ใช้น้ำดอกไม้เทศเป็นน้ำกระสาย รับประทานเป็นประจำ ยานี้จะบำรุงกำลัง บำรุงสมอง บำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่น ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ สตรีมีครรภ์ก็รับประทานได้ ถ้ารับประทานอาหารจุกจิกไม่เป็นเวลา ทำให้ปวดท้อง ท้องเสีย ธาตุไม่ปกติ ก็รับประทานได้นะครับ โรคกระเพาะหลังอาหารทุกเวลา หรือคนที่เป็นโรคกระเพาะก็ทานได้นะครับ ให้ทานหลังอาหารทุกเวลา รับประทานครั้งละ 1 ถึง 2 ช้อนกาแฟผสมน้ำร้อนหรือน้ำเย็นก็รับประทานได้นะครับ ลมอัมพาตกินกับน้ำมะนาว ไอ อ๋อ ไอ เวลาไอก็อมนะ อมแก้ไอได้ หวัดก็ใช้ยานัดที่เขาใช้เหมือนกับเป็นอย่างเงี้ยครับ ที่นัดเนาะ ที่เห็นคนทำเนาะ ทำไมไม่รู้ ใช้นะ อ๋อ เป่า น่าจะใช่นะ ยานัดนะครับ จะใช้เป็นยานัดได้นะครับ จุกเสียดก็ต้มกับน้ำขิงนะครับ มูกเลือดก็ใช้น้ำเปลือกแค เปลือกแคเป็นสมุนไพรนะครับ เปลือกแคต้มนะครับ นี่ก็คือจากวัดโพธิ์นะครับ ขอขอบคุณนะครับ สิ่งดีๆ เนาะ นำมาแบ่งปันกันนะครับ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ